น้องกินเฟรอกินเฟรอมือนีกินเฟอือลาแหนะกินเฟรอเด้อปลาแหลมาลองซีกินเฟอรเเฟอรเ,เอรด,อเอดพอเอเ้พี่น้องหานเฟือปากเซ่พี่น้องซื้อหัานเพื่วมาหานเฟอือปากเซ่้วยหนึ่งซิมหาพันกี่พี่น้องเป็นตะกินบอสินซดสินเปื่อยมากเลลนคู่ข้าหน้าคู่ขนางนานี่ ตับตัวหนึ่งสิมาพันกี่พี่น้องประมาณนี้แหละประมาณนี้หานเฟือปแฟกเซตั้งอยู่ตัวหนาสวรรค์ไบวานเลยพี่น้องเนี่ยแต่ว่าสวนนี่ป็นดอกดาวเปิดท้ายแต่เป็นทรงโบสด์่งน,นางกินกาหานพี่น้องใส่ท้งได้พี่น้องแต่มานางกินอยู่กำหารโบสได้นึ่งดอกดาวอยู่ เติมมะนาวพี่น้องเฟอถั่วซีมหาพัชกีพี่น้องเฟอเครื่องในสีนสดสีเฟื่อยประมาณนี้ปรนเนี้เลซีมักมักเท็ดดิฟคุยสุกี้คุยกับปี้เจียวเจียวเป็นซีบอมักปนไหนอุี้ กินเฟ้อบริษัทอันกแก้วเจียวกัคือบ่มีสีสันเนาะพี่น้องนะเบ็ดผู้ทุิมีรสชาติลยแต่ว่าเป็นยังไงเป็นสุบอมะเๆๆะมบเียวเจียวเกิดมาหมกเต็มดิบคุยเต็มแม่มากพี่น้องมาลองซิมมาลองซิมหั่นเฟ้อปากซี่ซื้อหั่นเพิ่น ตั้งอยู่ต้นหนาสะรันใบวัน,วนตัวหนึ่งซิมหาพันกี่พี่นนองมีเครื่องในครบสีนิดนสดซีนเปื่อยพร้อมเสริมกระลำม,มักถั่วคุยสุกี้พี่นนอง อรสชาตขึ้นคนบุไซา์อันเจียวมันแบบบูมิซีสันทีละชอบอะไรนะที่บ,บามา ิันพาขั้นสั่งะะอะไรก็จะได้เงินพี่น้องมื่นห้ากิบ เพื่อนึ่งเมืนหาพี่น้องเขาก็กดุกมาแต่บนนอนเลยแต่ว่าตอนสั่งเพื่นบริษัยให้พี่น,อน,น้องเบื้องเพราะว่าเพื่อแบบเราเคยทายให้เพื่อได้คิดอยู่นอกพี่น้องเนาะเพื่อนสั่งซื้อบริษัทไทย เอาังถทายตอนกินตอนตับมาอันนี้หรอ

เป็นนั่นนะคุณวันนี้แรงมากกินพักเลยพี่น้องมากินพักหลายเลย

အရာာ่က့ကနကေေိညူာရရာရာကေရာရာတိဨတေရာက်ူ္ေရာဲူို်တော်းတေ

ซื้อมบินไปได้จังเลนาะรับทริปเี้ตาตาแหลมาลองซิ้กินเฟ้อเนาะพี่หลองเนาะกินเฟอ้อถวยหนึ่งสิมหาแผ่นกีดถวยหนึ่งมื่นหาพี่เนาะเฟ้อเตียงแหน่เฟ้อสิ่มเตือยเฟ้อสิ่มสดซื้อาหารเผ่นห่านเฟ้อปลาเซ้พี่น้องฝังยศหนาสวรรันใววานห่านเฟ้อเป็นพวดีซื้อหนาสรรันวบวานเด้อพี่น้องเด้อ ปดดอกปดดาวพี่ลี้งก็มาเวมายามมาลี้งสังบึงสิบวันสิได้เงินซิ้อมหาพันพี่เลี้ยงสีิบ้าซื้อปมึกกระคอฝากพี่ฝาก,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 กน่องติดตามให้กำลังใจผู้แหญ่ส่วนโควิดเลเดอร์บายบาย